โรงเรียนพร้อมใจกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 โรงเรียนวัดสามง่าม ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดนครปฐม จัดโดยนายกสมรัก มีใจดี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วย คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 เป็นจำนวนมาก นายอำนวย ป้อมน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสามง่าม คณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติได้กล่าวว่า ด้วยวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นเยาวชนที่มีคุณค่ายิ่ง ต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนาน รื่นเริง กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตระหนักในสิทธิหน้าที่ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีพัฒนาการเต็มศักยภาพทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และห่างไกลจากสิ่งเสพติด เพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีกำลังใจในการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ ในการจัดงานครั้งนี้ โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากบุคคล ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานและห้างร้านต่างๆ สนับสนุนอาหารเครื่องดื่ม ของขวัญ ของรางวัล และร่วมสมทบทุนในการจัดกิจกรรมค่ะ สุกันวลีสุวรรณรายงาน